สำหรับ การเข้าแข่งขันในรอบแรกนะครับ ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมากเลยทีเดียว เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วก็ตาม แต่ว่าหนึ่งละคือเรามีความคาดหวัง เราได้ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ผลคะแนนออกแล้วนะคะ ไปดูบอร์ดกันเลยค่ะ
ค่ะผลก็ประกาศก็ออกมาแล้วนะคะ ไม่ติดเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เสียใจค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะเอาการสอบแข่งขันครั้งนี้ไปใช้ในการสอบเข้ามหาลัยต่อๆไปค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อเรามาก ซึ่งครั้งนี้เราก็ทำได้ดีที่สุดก็
คนแรกนะครับที่ได้
ค่ะ
ฮะกนก
ขอบคุณค่ะ
And right now we in the second round, just only twenty-five people going to pass in in the top twenty-five round. Let's see who going to be in this round.
Word number three กระดาษใครมีปัญหา ปากกาใครมีปัญหายกมือด่วนนะครับ Number three, the word is antique. Antique. ยกครับ ยกและห้ามแก้นะครับ น้องดูด้วยนะครับ ตอบผิดลุกยืนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ลุกยืนเฉยๆก่อน ลุกยืนซื่อๆไม่ต้องย่างไปสาย แหม คำที่มันว่าด้วยการทะลักถลายเข้ามาเนี่ยนะฮะ มันช่างยากแสนเข็ญเหลือเกินนะครับ ใครที่สะกด fluctuation ว่าฟังดีๆ F L U C T U A T I O N กอดกระดานของตัวเองแน่น ๆ และน้องคือตัวแทนภาคอีสานตอนใต้เชิญขึ้นมาเวทีครับ ที่เหลือนั่งลง
ถ้าอย่างนั้นน้องๆ น้องๆ ทุกคนพร้อม
พร้อม
พร้อมในการแข่งขันหรือยังคะ Are you guys ready? ไม่ได้ยินเสียงเลย หลับไปแล้วหรือเปล่า สงสัยพอทานอิ่มแล้วเริ่มง่วงนอน
ตื่นเต้นกันมั้งครับพี่แนน กรรมการทุกท่านพร้อมนะครับ เราจะเริ่มคำศัพท์คำแรกเลยนะครับ
โอเค เราจะเริ่มแล้วนะคะ Number one, comfort, comfort.
อย่าเพิ่งลุกออกจากที่นั่งนะครับ น้องที่สะกดผิดลุกขึ้นยืนเลยครับ ใครที่สะกดผิดลุกขึ้นยืนก่อนเลยครับผมนะครับ และเชิญเช็คชื่อที่สตาฟได้เลยครับ
The next word, number forty-five. Entitlement, entitlement. Lift.
ยกครับ คนที่สะกดผิดลุกขึ้นยืนครับ หนึ่ง สอง
E N T I T L E M E N T.
สาม โอเค น้องที่สะกดผิดนะครับ เชิญเช็คชื่อด้านข้างครับ และอีกสามคนขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อ่า เราได้ครบแล้วนะครับ
ค่ะ Okay, ma'am, now I pass the I pass the competition, the second round. I'm so proud and so excited. I don't know how can I set this point. I I don't know what to say, but yeah, now the competition, the last competition at the Bangkok will be difficult, I know, and I will do my best. Just keep encourage me. I I love every I love you too. I love everyone, your family.
สำหรับรอบนี้นะครับเรียกว่า Sudden Death นะครับรอบที่สามนะฮะเราจะเราจะทำการแข่งขันเหมือนเดิมเลยนะครับโดยคัดเลือกน้อง ยี่สิบห้า คนนี้ให้ได้ ห้า คนเข้าสู่รอบ last minute
Yes, we only need five out of twenty-five of you to um, become the champ and the runner-ups of the Northeastern region นะคะ the upper Northeastern region ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ กรรมการพร้อมนะครับ
พร้อมไหมคะ
ครับ
Judges, you ready? Okay. I will start with number thirty-seven. Magnitude. Magnitude.
พร้อมแล้วยกครับ ยกสูงๆเลยครับ ข้างหลังยกสูงๆเลยครับ
For the word catalyst, C A T A L Y S T.
น้องที่สะกดผิดลุกขึ้นยืนก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะลุกแค่ลุกขึ้นยืนก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งลงนะครับ ลุกขึ้นยืนเฉยๆนะครับ ตอนนี้ที่มีนั่งอยู่สะกดถูกทั้งหมด ห้า คนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า ห้า คนนี้เขาจะเป็นแชมป์หนึ่งในแชมป์แล้วครับผม
Congratulations to five of you here. You are
ครับ เชิญน้องทั้ง ห้า คนขึ้นมายืนบนหน้าเวทีเลยครับผม
Five of the Upper Northeastern Region ค่ะ
กติกาของเกมนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็แค่สะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษภายในเวลา หกสิบ วินาทีให้ถูกต้องและเร็วที่สุดนะครับ และเราก็จะได้รู้นะครับว่าใครที่จะเป็นสุดยอดประจำภาคอีสานตอนบน และภาคอีสานตอนล่าง ลุ้นกันเลยนะครับกับด่านสุดท้าย last minute ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไป advance
A D V A N C E.
Result.
R E S U L T.
Expense.
E X P E N S E.
Poetry.
P O E T R Y.
Okay, you have sixty seconds. Your time starts now. Jacket.
J A C K E T.
Complain.
C O M P L A I N.
Quarter.
Q U A T E R.
Lawmaker.
Law. Again, please.
Lawmaker.
L A W M A K E R.
Hybrid.
H Y B R.
อย่างที่บอกนะฮะ คือน้อง ๆ ที่อยู่บนเวทีทั้งสองที่เนี่ยถือว่าเก่งมาก ๆ แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะถึง สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องธนโชตจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย นี่แหละครับ ยอดมนุษย์ของเราที่สุดของแจ้เลยฮะคนนี้
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง สาม ภาคนะครับในที่สุดเราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง สาม ภาคนั้นคือใครกันบ้าง เรายังเหลือการแข่งขันที่ภาคกลางกันอีกนะครับและผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมดนี้จะเข้าไปแข่งขันกันต่อที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมทำให้เราไม่สามารถแข่งขันกันได้ตามปกตินะครับเราจึงต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อน ยังไงฝากเพื่อนๆน้องๆช่วยกันติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nj spelling bee ดอท เน็ต นะครับ และพบกันที่สนามแข่งขันภาคกลางครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ผมดีใจมากที่ได้เข้าร่วมโครงการของ NJ Spelling Bee นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากและอยากผมอยากให้จัดต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ และผมอยากขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษา ขอบคุณพ่อแม่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ทำให้ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ
Legend.
Tic-tac, neuróticos não. Clique-clac. Relax, tic-tac. Neuróticos não. Clique-clac. Relax.